สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนางไม้ไผ่ ปี 2567 นี้จะเข้าสู่ปีที่ 3 นะคะสำหรับการเลี้ยงหน้าวัวใบ หรือไม้ใบของต้นไผ่ ก็อยากจะมาอัปเดตว่าเหลือน้องคนไหนบ้าง เริ่มต้นด้วยต้นแรกนะคะ Black Velvet ผสมกับ Crystallinum ของพิต้านั่นเองค่ะ มีเอกลักษณ์ของ Black Velvet ชัดเจนก็คือหน้าออกยาว สีใบแดง ก้านดอกก็แดง จานรองดอกก็สีแดง ถ้าต้นนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ น่าจะให้ลักษณะเด่นก็คือสีแดงที่ชัดเจนค่ะ ต้นที่ 2 นั่นก็คือ Black Velvet ผสม Papillilaminum Hybrid ของพี่บุ้งกีค่ะ ต้นใหม่ได้มาเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนงาน International Thai Exotic Plant Show and Sale ครั้งที่ 1 ของงานพี่โฮมนั่นเองก็ได้ไปร่วมกิจกรรมนะคะ Sometime Plant แจกจีต้นที่ 3 ก็เป็น Anthurium Crystallinum อันนี้เป็นของพี่อุ ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยต้นไผ่เจอปัญหารากเน่าซะเยอะนะคะเนาะเขาก็เลยจะค่อนข้างทรุดโทรมไม่ได้โตดี แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ผสมฝักเลย เพราะว่ารากเน่าซะส่วนใหญ่นะคะ ก็กอบกู้ชีวิตมาเหลือนะปัจจุบันเนี้ยก็เท่าที่มีค่ะ ต้นที่ 4 นะคะ นั่นก็คือ Anthurium clarinervium หรือหน้าวัวหัวใจลาย หน้าวัวหัวใจเศรษฐี ต้นที่ 5 นะคะก็คือ Anthurium Dark Phoenix อันนี้ใบใหม่ที่ออกมาที่บ้านต้นไผ่นะคะสำหรับ Anthurium Dark Phoenix ใบใหม่ใบต่อไปก็กำลังมาแล้วนะคะ ต้นที่ 6 นะคะที่ยังเหลือรอดอยู่ก็คือ Anthurium Green Mamba ต้นใหม่ขออนุญาตโชว์ต้นน้อยนะคะ เพราะว่าต้นใหญ่ไม่สามารถยกมาไหว้ยกไม่ไหวนะคะ มันมีจานรองน้ำข้างล่าง ได้มาจากพี่ติ้งนะคะ พูนสินการ์เด้นตั้งแต่ปี 2022 ปีนิดๆ ถ้าสมมุติว่า 2024 เดือน 12 เนี่ยจะอยู่กับต้นใหม่มา 2 ปี ต้นเนี้ยคือต้นที่ใหญ่สุด ยังไม่มีดอกออกเลย แม้ใบนี้จะใหญ่มาก แบบใบนี้ใหญ่สุดๆ ชอบมาก คือมันมีความอลังการ หูใบสวยนะคะ แล้วต้นใหม่ยกยอดเขาไปก็ได้มา 2 หน่อเลยสำหรับ ตอเขานะคะ ถ้าได้ 2 ต้นนี้แล้วอ่ะมันน่าจะหมดพลังงานแล้วแหละ เพราะตอมันเก่ามากๆ ต้นที่ 7 Anthurium Magnificum นะคะ อย่างต้นนี้เป็นต้นแรกเลยที่ถือฝักให้ต้นไผ่ เพราะว่าซื้อไซส์ใหญ่มาแล้วเนาะเขาก็ถือฝักให้ต้นไผ่ หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยแข็งแรง เจอปัญหารากเน่า จนปัจจุบันเนี้ยก็กอบกู้สถานการณ์มาได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่น้องเขาก็ยังไม่แข็งแรงแบบ คือยังไม่ออกดอก แต่รากเยอะนะคะเนี่ย นี่ จากแต่ก่อนที่ยกยอดไป และต้องให้รู้สึกว่าน้องคนนี้เขามีเชื้อด่างนะ เพราะว่าใบตึงแล้วมันก็ยังไม่ได้สีหายไปนะคะ แต่ดู โอ้ดูหลังใบก็ขาวนะ Anthurium monii นะคะ น่าจะเป็นไม้ของอาจารย์ก้อง ลักษณะเด่นของเขาก็คือมีใบแบบ3แฉก ได้มาตอนเดือนที่ 1 ปีที่แล้วก็อายุ 1 ปีแล้ว ก็เจอปัญหารากเน่าเหมือนกัน มากอบกู้สถานการณ์นะคะ รากมันก็ยังไม่ค่อยดีเต็ม 100% นะคุณผู้ชม แต่ ก็มีรากใหม่ๆเกิดมา ต้นไผ่ก็เลยยังปล่อยไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ซีเรียส Anthurium papillilaminum Fort Sherman นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่น่าสะสมนะคะ Anthurium regale ผสม crystallinum ของพี่อุ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ใหญ่ แล้วก็สวยมากอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่ต้นไผ่รู้สึกว่าถ้าเอาเข้ากับ Green Mamba เนี่ยน่าจะปังปุริเย่คือแบบใหญ่ใหญ่ใหญ่ เมื่อหือมามาก ต่อไปก็เป็น Anthurium subsignatum นะคะ หรือหน้าวัวใบหมาจู ต้นนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่น้องเขาถือฝักให้ต้นไผ่นะคะ แต่ต้นใหญ่ของต้นไผ่เนี่ยเอาไปให้พี่ต้าแล้วนะคะ เอาไปให้พี่ต้าผสมเกสร ต้นไผ่ก็เหลือตอน่าจะต้องเลี้ยงอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ กว่าน้องเขาจะออกดอกได้ เพราะว่าไซส์ที่ออกดอกได้ตอนที่ต้นไผ่เลี้ยงเนี่ยโอ้โห60 เซนได้ค่ะ ความกว้างของตรงเนี้ย60 เซนนะ กว่าน้องเขาจะออกดอกแล้วก็ถือฝักได้ แต่ฝักใหญ่มาก เมล็ดที่ต้นไผ่เพาะไว้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ว้ายเจอคางคกตัวน้อย อ่ะ แล้วเข้าไปยังไงอะตัวอย่างลูกๆของ subsignatum ผสม magnificum นะ ไม่ magnificum ก็ crystallinum เนี่ยแหละ ก็ได้ลูกเยอะมาก เป็นฝักที่แบบใหญ่มากมากมาก แต่ลูกเขาจะมาเป็นยังไงก็ไม่มั่นใจนะคะ เดี๋ยวเอาต้นใหญ่ๆให้ดู โอ้ยใบติด อันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ ดูสิ หูเขายังไม่ออกนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นการอัปเดตหน้าวัวใบคร่าวๆ ในปี 2567 นะคะ ว่าเหลือต้นอะไรบ้าง ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe วันนี้รายการนางไม้ไผ่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย